มาแกะปลาย่างกันนะคะตำน้ำพริก ปลาป่นกันค่ะ แกะเอาก้างออกให้หมดเลยนะคะ แกะเอาก้างออกให้หมดนะคะ แล้วก็ไปตำน้ำพริกค่ะ ตำให้แหลกเลยนะคะ วันนี้มาตำปลาย่างกันนะคะ ตำปลาย่างทำน้ำพริก ปลาป่นกันนะคะ อันนี้ที่ตำอยู่นี่ปลาช่อนนะคะ อ้าวแหลกแล้วหนึ่งครก เดี๋ยวมาเก็บเอาหนังออกนะคะเนี่ย นี่เอาหนังออก หนังไม่แหลก ปลาป่นปลาช่อน นี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ ปลาป่นปลาช่อน แม่แก้วก็จะเก็บหนังออกนะคะ เอาหนังเอาหนังใส่ไฟอ่อนๆนะคะ คั่วป่นปลาผงนะคะ อันนี้พริกประมาณครึ่งโล พริกครึ่งโล ปลาป่น ปลาป่นสองโลน่าจะได้โลเดียวนะคะ เอาผสมกันเลยนะคะ คั่วไฟอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวไหม้ก่อน พริกแม่แก้วซื้อมาสำเร็จเลยครึ่งโล เป็นพริกชาวบ้านนี่แหละค่ะ เขาคั่ว คั่วตำตำกระเดื่องนะคะ ตำโคกมือ ตำโคก มันจะเก็บกินได้นานนะคะ ใส่ปลา ปลาขาวไปแล้วนะคะ อันนี้ปลาช่อน ถ้าเราไม่คั่วหมด ถ้าเราไม่คั่วน่ะ มันจะไปขึ้นรานะคะ เราเอาพริกเอาเราซื้อมาเราต้องมาคั่วก่อน ไม่งั้นมันจะขึ้นรา แม่แก้วมาตากหลายแดดแล้ว ผึ่งลมไว้ใส่ตะกร้าเก็บไว้ สูตรนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เพียงแต่เราตำปลาตำพริก อย่างละครึ่งโลนะคะ แม่แก้วก็จะใส่เกลือใส่ชูรสไว้นะคะ เกลือไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวจะเค็มไปเวลาเราทานเราใส่น้ำปลากับ ผงชูรส คนไหนชอบก็ปรุงใหม่ แม่แก้วใส่อย่างละช้อนนะคะ ผงชูรสกับ เกลือ คั่วไฟอ่อนๆ ถ้าเป็นเตาถ่านก็จะหอมกว่านี้นะคะ แม่แก้วจะยังไม่ใส่น้ำปลานะคะ เขาเรียกน้ำพริกปลาป่น ถ้าเราคั่วใหม่นะ เราคั่ว ถ้าเราไม่คั่วน่ะ มันก็จะเก็บไว้ไม่นาน
นะคะถ้าเรา
มัน มันจะอับกระปุก นี้เราก็เก็บใส่ถุงใส่กระปุกไว้ ทานได้นานนะคะ ใส่เกลือลงไปแล้ว อันนี้เวลาเรา จะทานเราก็เอาไปละลาย ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลานิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ชูรสเพิ่ม เพิ่มรสชาตินะคะ แม่แก้วจะทำเก็บไว้อย่างนี้ค่ะ เยอะ อย่างละครึ่งโลเลย เพราะว่าต้องทานน้ำพริกทุกวันค่ะ เราขาดไม่ได้คือน้ำพริกนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยว เวลาเราเก็บไว้อย่างนี้นะคะ ถ้าเผ็ดมากเราก็ แม่แก้วว่ามันจะเผ็ดมากนะคะ เพิ่ม ปลาที่เหลือนี่แม่แก้วสิบ
คั่วถ้าแก้วจะ
นาทีถึงสิบห้านาทีค่ะ พอได้กลิ่นหอมเราก็ ปิด เตาเลยนะคะ เตาแก๊สเราผ่อนได้ ถ้าเตาถ่านเราก็ต้องอ่อนๆนะคะ ไฟอ่อนๆ เตาแก๊สเราผ่อนได้ มันก็จะไม่ไหม้ มันก็จะออกเป็นสี สีเข้มๆหน่อยนะคะ นี่ก็ไม่ต้องชิมนะคะ อันนี้สูตรแม่แก้ว สูตรบ้านๆโคราชกันเองค่ะ น้ำพริกปลาป่นโคราช แถวโคราชเขาเรียกว่า
ทานน้ำพริกกันเลยค่ะ
ผักสดๆนะคะ ที่เหลือเราก็เก็บใส่กระปุกเลยนะคะ ต้องรอให้เย็นก่อนนะคะ พักให้เย็นแล้วก็เก็บใส่กระปุก ไว้ทานเองได้เลยนะคะเนี่ย อร่อยอย่าบอกใครเลยนะคะ อร่อยอย่าบอกใครเลย คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่แก้วด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ